ครูคะ ถ้ายังไม่ได้เอกสารในการเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ต้องติดต่อที่ไหนคะ เพราะว่า deadline เนี่ยคือ 30 มิถุนา2025 แล้ว จนป่านนี้ยังไม่ได้รับเอกสารเลย เราจะไปตามได้ที่ไหน ตอนนี้นะคะ กรมที่ดินเนี่ยเขาพัฒนาระบบแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีระบบ LINE ให้ add ไป ของครูเป็นเขตธนบุรี ดังนั้นครูก็จะมี LINE ของเขตธนบุรี เขาชื่อว่าฝ่ายรายได้เขตธนบุรี คุณต้องดูว่าคุณอยู่เขตไหน คุณก็ต้องไป add เขตของคุณ ทีนี้พอ add ไปเขาก็จะทักมาเลยว่า ยินดีให้บริการนะคะ สามารถสอบถามได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 โมงถึง 4 โมงเย็น แล้วก็ให้เบอร์ติดต่อมาด้วย แล้วเขาก็เลยเขียนมาเลยว่า ท่านสามารถแจ้งเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในการจัดส่งเอกสารได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้อ่ะ อันนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงคุณก็กดไป เพราะเขามีข้อมูลของคุณครบถ้วนแล้วนะคะ ส่วนอันสุดท้ายเขาจะบอกว่าแจ้งชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนของเจ้าของกรรมสิทธิ์ และเรื่องที่ต้องการสอบถามเพื่อตรวจสอบข้อมูลของท่าน อันนี้คือสำคัญนะคะ เพราะว่าครูยังไม่ได้เลย เอกสารของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง แต่มันจะต้อง deadline จ่าย 30 มิถุนา2025 แล้ว ดังนั้นพี่เชฟไปเจอไลน์อันนี้มานะคะ พี่เชฟก็บอกว่า เฮ้ย ทักไปดิ ครูก็เลยทักไป เขียนไปเลยว่า ยังไม่ได้รับเอกสารที่ดินของ แล้วครูก็ใส่ชื่อนามสกุล บางคนจะใส่เลขบัตรประชาชนไปด้วยก็ได้ แต่ครูใช้ชื่อนามสกุลส่งไป รบกวนด้วยนะคะ ครูบอกแบบนี้ เขาก็ตอบกลับมาว่าอันนี้นะคะคือส่งข้อมูลเอกสารที่มีการปรับปรุงให้ ก็คือตอนแรกเนี่ยข้อมูลเขาไม่ครบ เขาก็เลยส่งอันปรับปรุงมาให้นะคะ ซึ่งครูซื้อคอนโด 2 ห้อง ใบแรกอะยังเป็นข้อมูลแค่ห้องเดียว ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นข้อมูล 2 ห้องแล้ว มันจะมีรายละเอียดเลยค่ะ list มาเลยว่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของคุณมีที่ไหน พื้นที่เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ ตีเป็นประเภทอะไร และเสียภาษีเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็สมมติของครูในใบนี้มี 2 คอนโด 2 ห้อง เขาก็จะรวมมาเลยค่ะว่าทั้งหมดเสียเท่านี้นะ มี QR code ให้ คุณสามารถ save และจ่ายได้เลย พอจ่ายเสร็จคุณส่งหลักฐานไปว่าคุณจ่ายแล้ว รอไปก่อน สักพักเขาจะส่งใบเสร็จมาให้ว่าเขาได้รับเรียบร้อยแล้ว คุณก็ save อันนั้นอะ save เอาไว้เป็นหลักฐาน ถ้าเกิดคุณมีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างหลายเขต คุณก็จะต้องติดต่อไปหลายเขตนะ ไม่ใช่ว่าสมมติอันนี้เป็นเขตธนบุรี แต่ของคุณไปอยู่เขตบางกอกน้อยอย่างเงี้ย คุณจะไปติดต่อที่เขตธนบุรีที่เดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปรู้ด้วยว่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของคุณอะอยู่เขตไหน คุณก็ไป add ไลน์เขตนั้น แล้วก็ทักไปแบบนี้เลยนะคะ พิมพ์ชื่อนามสกุลเข้าไป แล้วคุณก็แจ้งเลยว่ายังไม่ได้เอกสารที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเลยค่ะ รบกวนด้วยนะคะ ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะประมาณนี้นะคะ ไม่ได้เร็วมากแต่ก็ไม่ได้ช้าเนาะแต่สะดวกมากเลย เพราะว่าหลายคนก็ตกหล่นยังไม่ได้เอกสารนะคะ
ไม่อยากพลาดความรู้และสาระดีๆ กดติดตามเพจไว้นะคะ การเงินยุคใหม่ by ครูพิชชา กดไลค์ กดแชร์ กด save หากมีคำถาม คอมเมนต์ไว้นะคะ หากต้องการสอบถามเพิ่มเติมทักไปที่ Line @ครูพิชชา @kru.pitcha